เรื่องราวของเจนนี่รัชนก หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับแม่เกตุที่มีการเหมือนเกือบจะแตกหักหรือแตกหักกันไปแล้ว สรุปได้แบบ 5 ประเด็น ฟังให้ดีใครที่ยังตามไม่ทัน อ่ะ มาในคลิปนี้ เริ่มเนี่ยก็คือ1เนี่ยต้นเรื่องเนี่ยของปัญหาก็คือเจนนี่เนี่ยโพสต์ข้อความบอกว่า จะไม่ช่วยใช้หนี้แทนแม่อีกต่อไป โดยเฉพาะหนี้ที่มาจากสีเทา เหตุผลก็คือ เธอเคยช่วยไปหลายครั้งแล้ว ทั้งหนี้หวยหนี้กู้หนี้ส่วนตัวต่างๆ 2ก็คือแม่เกตุเนี่ยชี้แจงผ่านไลฟ์สด บอกว่ายอมรับว่ามีหนี้จริง เพราะว่าลงทุนหลายอย่าง เช่นเปิดร้านขายผ้าซื้อรถ ปฏิเสธข่าวลือว่า แม่เกตุเนี่ยเล่นการพนันก็มีการเมาส์กันเกิดขึ้นว่าแม่เกตุเนี่ย ข้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แต่ว่าแม่เกตุปฏิเสธข่าวลือนี้ ยอมรับว่าผิดเองไม่อยากให้ลูกต้องมารับผลอีก 3 ก็คือความสัมพันธ์ของแม่ลูกที่แตกร้าว เจนนี่เนี่ยเผยว่าปัญหาที่ทำให้เธอเนี่ยกับสามีก็คือคุณยิวเนี่ยเกือบเลิกกันก็คือแม่เกตุเพราะว่ายิวเนี่ยไม่ไหวกับ ภาระหนี้ที่เกิดขึ้นจากฝั่งของแม่ ปัจจุบันเนี่ยแม่กับยิวเนี่ยแทบไม่คุยกัน และเจนนี่ต้องแยกเวลาให้แม่มาเจอหลาน เพราะ ตอนที่ยิวอยู่บ้านเนี่ยก็คือแบบเหมือน เสียกันอะ ไม่ถูกกันอะ4ก็คือเรื่องบ้านและทรัพย์สินเจนนี่ให้แม่อยู่บ้านราคาประมาณ40ล้านแต่ไม่สามารถโอนชื่อให้ได้เพราะแม่ไม่มีรายได้ชัดเจน เธอบอกว่าตอนนี้ขอบล็อกการติดต่อทั้งหมด แต่ยังเปิดใจ ถ้าแม่พร้อมจะคุยโดยไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง 5ก็คืออารมณ์และผลกระทบ ทางใจ แม่เกตุร้องไห้บอกว่ารู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากลูกหลานส่วนเจนนี่เนี่ยเผยว่าเครียดเรื่องนี้มานานกว่า3ปีแล้วเคยต้องไปพบแพทย์เพราะเครียดจนส่งผลต่อสุขภาพนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราว ตั้งแต่ต้นจนจบณตอนนี้ของแม่เกตุแล้วก็เจนนี่หลายคนก็แสดงความคิดเห็นมากมายเพราะว่าเจนนี่ต้องบอกว่าเจนนี่เนี่ยก็คือแบบ เขาเรียกอะไร มีแฟนคลับเยอะมากเป็นฐานแฟนคลับเป็นล้านคน เนาะครอบครัวแบบได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเราติดตามกันมาตั้งแต่ต้นโอ้โห หลายดราม่าหลายเรื่องราวทั้งชีวิตดีทั้งชีวิตเจริญทั้งแบบโอ้หลายสิ่งจนมาเจอกับเรื่องนี้โหสังคมเสียงก็แตกแขนงและยิ่งเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะต้องให้เขาค่อยๆคุยกันไป พอมันมีหลายแง่มุมจริงๆจะตัดแม่ตัดลูกกันจริงๆก็คงทำไม่ได้ ไอ้ลำพังจะไม่ช่วยก็สงสารแต่ช่วยไป จะเป็นแบบเดิมไหม คิดว่าต้องเป็นเงินระดับที่สูงพอแบบสูงมากๆที่ระดับของคนอย่างแบบเจนนี่ต้องแบบเหมือนแบบเครียดอะนึกออกไหมคือถ้าเป็นระดับแบบระดับหมื่นระดับแสนคงไม่เท่าไหร่เพราะว่าเจนนี่ก็คือเป็นคนที่เก่งเป็นคนทำงานเก่ง มีผลิตภัณฑ์มีงานมีโอ้โหเยอะแยะมากมายมีธุรกิจต่างๆแต่ยังแบบรู้สึกเครียดกับสิ่งนี้แสดงว่ามันเยอะพอสมควร อ่ะ ติดตามนะคะว่าเป็นยังไงแสดงความคิดเห็นได้แต่ว่าอย่าด่าเขารุนแรงนะคะ ลองดูมุมมองว่าเอ๊ะถ้าเป็นคนในครอบครัวเราทำแบบนี้จะยังไงดีเราจะยังช่วยอยู่ไหมหรือว่า เรามีทางออกไหนที่จะช่วยเหลือ